ประสบการณ์ธุดงค์ หลวงพ่อคูณ เผชิญเหล่าวิญญาณหวงสมบัติที่ภูควาย ระหว่างที่ท่านออกธุดงค์ไปตามป่านั้น ท่านไปเจอกับสัตว์ร้ายๆมีอะไรบ้างที่เจอ เจอแล้วมันกระทำกับท่านอย่างไร หลวงพ่อท่านบอกว่า กูเจอกับพวกเสือพวกช้าง กูจะไปทำอะไรกับมัน เจอกันซึ่งซึ่งหน้ามันก็มองกูกูก็มองมัน แล้วกูก็กำหนดคิดถามมันบอกมันไปว่า มันก็กูเคยก่อเวรกรรมกันไว้หรือเปล่า เมื่อชาติก่อนนี้ ถ้าข้าเคยก่อเวรผูกพันก็เองไว้ก็เอาเลย เองจะข้าจะแกล้งข้ายังไงก็เอาแต่ถ้าหากเองก็ข้าไม่เคยผูกเวรกันไว้ เองหลีกทางให้ข้าเด้อข้าเป็นพระธุดงค์ออกมาเพื่อแสวงหาสัจธรรม ไม่ได้คิดมาเบียดเบียนใครดอกในป่านี่นะ ขอจงหลีกทางให้ข้าไปเถอะ ไอ้พวกนั้นมันก็หลีกทางต่างคนก็ต่างไปก็เท่านั้นเอง แล้วถ้ามีใครถามท่านไปถึงเรื่องที่ว่า ท่านเคยเจอกับพวกภูตผีปีศาจบ้างไหม แล้วหลวงพ่อเจอกับมันที่ใด แล้วมันทำอย่างไรกับหลวงพ่อ หลวงพ่อคูณท่านก็จะบอกเล่าอย่างสำรวมสำรวมว่า ไปป่ามันก็ต้องเจอผี ป่าชาไหนนั่นมันก็มีผีทั้งสิ้น แต่ตอนที่ข้าไปเจอบนภูควายนั่นน่ะ ข้าเจอกับมันหลายตนเหมือนเจอกับผีในโลงศพอยู่ในป่าช้าหลายตัวนั่นละวะ ที่บนภูควายถ้าใครใจไม่ถึง ก็ลำบากเหมือนกัน วันนั้นข้าไปถึงภูควายมันเป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว ข้ากำลังจะขึ้นไปบนภูควาย ข้าก็เจอกับพวกชาวป่าเขาพอดี เขาเห็นข้าเขาเขาก็เข้ามาถามว่า ข้าจะไปไหน ข้าก็บอกกับมันว่าข้าจะขึ้นไปบนภูควาย เขาก็ทำตาโต บอกกับข้าว่า อย่าขึ้นไปเลย บนนั่นเต็มไปด้วยอันตราย เสือกระไรช้างป่าก็เกเรเคยฆ่าพระธุดงค์ฆ่าชาวป่าตายมาแล้วผีกระดุ หลวงพ่ออย่าขึ้นไปเลยนะมันทัดทานข้าอย่างให้เห็นเป็นจริงเป็นจัง ข้าก็บอกพวกชาวบ้านป่าพวกนั้นว่าข้าไม่กลัวมันหรอกข้าก็มีอาวุธของข้ามา ข้าจะกลัวอะไรกับมัน พวกชาวบ้านก็ถามข้าว่า ไหนมีอาวุธอะไร ผมไม่เห็นมี เออข้ามีสิ อาวุธของข้าก็คือสัจธรรมที่องค์ตถาคตได้ทรงสั่งสอนข้าไว้ว่า ถ้าเราไม่เบียดเบียนเขา ไม่เคยก่อเวรกับเขาไว้เขาก็ไม่มาเบียดเบียนเรา อาวุธของข้ามีอย่างนี้ ขอบใจนะที่เป็นห่วงข้า หลวงพ่อคูณบอกกับชาวป่าไปแล้ว ท่านก็ออกเดินทางขึ้นภูควาย ไปถึงบนนั้นก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว ท่านได้สำรวจที่หมายเพื่อหาที่พอเหมาะแก่การปักกลดปลดบริขาร จากนั้นก็ส่งน้ำพอแก่อัตภาพพระธุดงค์ จากนั้น ท่านก็เข้ามานั่งทอดสายตามองทัศนียภาพไปรอบๆก็ไม่เห็นสิ่งใดที่แปลกปลอม มันก็เหมือนป่าทั่วๆไป ไม่ได้มีลางสังหรณ์อะไร ว่าที่นี่จะเป็นที่น่ากลัว ค่ำลงท่านก็ทำกิจสวดมนต์ไหว้พระ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย จากนั้น ท่านก็ทอดอริยบทพักผ่อนเป็นครู่ใหญ่ ท่านเข้าสมาธิจิตไปเรื่อยๆจนยามหนึ่งสามทุ่มถึงเที่ยงคืน และหลังจากสองยามล่วงไปแล้วหลวงพ่อคูณท่านก็ถอนสมาธิผ่อนลมหายใจพอสบายสบายจิตสงบนิ่งอยู่กับตัวเอง มองออกไปนอกกลดมันมืดไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นเวลาใด ได้ยินแต่เสียงของรีดดิ่งเรไรส่งเสียงร้องกันระงมไปทั่วป่า บางครั้งจะได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่ๆส่งเสียงร้องเป็นบางครั้งซึ่งท่านก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใด เพราะจิตของท่านสละแล้วทุกอย่าง ท่านนั่งอยู่ในกลดปล่อยให้จิตว่างไปเรื่อยๆมากำหนดเห็นสิ่งผิดสังเกตเมื่อทั้งป่าเงียบสงัด เสียงรีดริงเรไร แมลงสัตว์ปีกเล็กๆเมื่อครู่ที่ร้องกันระงมแต่เดี๋ยวนี้หยุดนิ่งเงียบไปหมด ลมที่พัดมาโชยแผ่วเมื่อครู่นี้ บัดนี้ลมพัดอู้เหมือนฝนจะตกแน่แล้วเดี๋ยวฝนคงจะตก ท่านนึกไปอย่างนั้น แต่ไม่ได้สนใจอะไร และท่ามกลางลมพัดอู้มานั้น มีเสียงคล้ายเสียงคนหรือเสียงสัตว์สอดแทรกมากับเสียงลมแว่วมา ท่านเงี่ยหูฟังว่ามันเป็นเสียงของอะไร พยายามจับเสียงกำหนดดู มันคล้ายๆเสียงคนพูดกัน แต่ใครจะมาพูดกันจ๊อกแจ๊กบนภูยามดึกสงัดอย่างนี้ท่านตะแคงหูจับฟัง จับใจความว่ามันเป็นเสียงคนท่านได้ฟังแผ่วๆใจความว่า พวกเรา สีเหลืองเหยื่อของพวกเรามาปักกลดอยู่บนถิ่นเราอีกแล้ว ลุกล้ำถึงถิ่นของเรา เราก็จะปล่อยมันไว้ มันมาตายที่นี่ก็ตั้งหลายคน ยังไม่ยอมเข็ดยอมหลาบเอาเลยพวกเรา <laughs> เมื่อมีเสียงมากระทบหูอย่างนี้ จะเป็นอะไรหรือใครไม่ได้นอกจากเสียงผี หรือไม่ก็รุกขเทวดานางไม้ เมื่อจิตกำหนดว่าเป็นปีศาจท่านก็อยากรู้เรื่องของปีศาจพวกนี้เป็นพวกไหน ต้องการอะไร เผื่อระงับช่วยเขาได้ก็จะได้ช่วยเขาไป ท่านจึงเข้าสมาธิจิตดึงจิตเข้าสู่ฌานสมาบัติ กำหนดจิตถอดออกไปสำรวจว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ในขณะที่ถอดจิตส่งออกไป มันเหมือนเป็นตาเห็น ในสิ่งที่เห็นนั้น มีผู้คนทั้งหญิงชายเป็นจำนวนเป็นร้อยก็ว่าได้ และมีชายหนึ่งและหญิงหนึ่ง นั่งมาบนคานหาม บอกลักษณะว่า คนคู่นี้น่าจะเป็นนายหรือหัวหน้า และหญิงชายที่นั่งบนคานหามนั้น จะต้องเป็นนายและเป็นผัวเมียกัน คนพวกนี้แต่งกายบ่งบอกว่าเป็นผู้มีอารยธรรมที่เจริญมาแล้ว แต่ไม่อาจจะบอกได้ว่าเป็นสมัยใด ในจิตของท่านที่กำหนดส่งออกไปนั้น ได้เห็นว่าขบวนกลุ่มคนพวกนี้ พากันเดินมุ่งหน้ามาทางกลดที่หลวงพ่อคูณปักกลดอยู่ ท่านได้เห็นในจิตที่เหมือนฝันนั้นว่า คนพวกนี้ได้ยกคานหามของคนสองคนมา วางลงห่างจากกลดที่ปักไปเล็กน้อย เมื่อมองเห็นในจิตอย่างนั้นท่านได้ส่งกระแสจิตออกไปถามเหล่าสัมภเวสีพวกนั้นว่า โยม จะพากันไปไหน มากันมากมาย มีอะไรจะให้อาตมาช่วยก็บอกนะ อาตมาเป็นพระมาแสวงหาสัจธรรม อาตมาไม่ยึดติดอะไรแล้ว ขอหาความเป็นอมตะของสังขาร ความเวียนว่ายตายเกิดนั้น จุดหยุดนิ่งมันอยู่ที่ใด ที่ค้นหาเช่นนี้ก็เพื่อเอาหนทางที่พบนั้น ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป มีอะไรไหม หรือจะมาฟังธรรมะของอาตมาที่ได้รับคำสอน มาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไหม อาตมามาดีไม่ได้มาร้ายหรอก มาดีอย่างไร มาก็ไม่ได้บอกกล่าว แดนนี้เป็นถิ่นของพวกเรา ท่านมาลุแก่อำนาจได้อย่างไร มาในแบบนี้ไม่รู้หรือว่าเอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่ มีหลายคน เอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่นักต่อนักแล้ว ออกไปซะถ้าไม่อยากเหมือนพวกก่อนๆท่านเหมือนขโมยเข้ามาในถิ่นไม่บอกท่านนั้นสมควรตาย โยม อาตมาไม่ทราบว่าถิ่นนี้เป็นของโยม ในอดีตเป็นมาอย่างไรล่ะ เมื่อเป็นถิ่นของโยมอาตมาก็ต้องขออภัย เพราะไม่รู้จริงๆไหนโยมลองเล่าความเป็นไปในอดีตให้ฟังสิ แล้วอาตมาจะให้ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบแทน อาตมาเป็นลูกตถาคตอาตมาหลุดพ้นแล้วเรื่องกิเลส ขอค้นหาสัจธรรมไปโปรดเพื่อนมนุษย์แค่นั้นละคือสิ่งที่มุ่งหมายของอาตมา ก็ได้ในเมื่อพระคุณเจ้าไม่รู้ ก็จะเล่าให้ฟัง แดนของเรานี้เดิมเป็นถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองมาก แต่แล้วเมืองของเราต้องล่มลง ผู้คนล้มตายโดยเกิดโรคระบาด ไม่สามารถมีใครช่วยใครได้ เราสองคนเป็นพระราชา พระราชินี เห็นผู้คนล้มตายลงโดยที่ช่วยเขาเหล่านั้นไม่ได้ จึงได้ฆ่าตัวตายพร้อมกัน แต่ด้วยความหวงแหนสมบัติพัสถาน ซึ่งเป็นสมบัติของเมืองเรากลัวจะตกเป็นของผู้อื่น เมื่อตายลงกันหมดด้วยความห่วงสมบัติ วิญญาณของเราทั้งหมด จึงมาอยู่คอยเฝ้าสมบัติเราชั่วนาตาปี มาหลายกับหลายกันแล้ว ฉะนั้นใครมาในที่นี้ พวกเราเข้าใจว่า เมื่อมาในถิ่นของเรานี้คงจะมาเพื่อเอาสมบัติของพวกเราที่เฝ้าอยู่หวงแหนเป็นแน่แท้ อ๋ออย่างนั้นหรือโยม อาตมานี้ไม่ได้มาเพื่อหาสมบัติ แต่มาเพื่อค้นหาสัจธรรม มาเอาบุญเอากุศล หาสัจธรรมไปโปรดเพื่อให้พวกญาติโยมของอาตมาได้หลุดพ้น พวกท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน อย่าได้ยึดติดอยู่กับภพนี้อยู่เลย นิพพานต่างหากที่จะหลุดพ้นไป ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด นิพพานเป็นแดนอมตะ ตถาคตเจ้าพระองค์ท่านทรงสอนไว้อย่างนั้น พวกท่านจงเชื่ออย่างนั้น นี่คือแก่นแท้แน่นอน เชื่อเราเถอะ เจ้าข้า พวกเราเห็นเดี๋ยวนี้แล้ว พวกเราไม่เคยได้ยินอรรถรสในเรื่องนี้มาก่อนเลย สาธุ พวกเราเดินหลงทางมาเสียนาน มายึดติดอยู่กับสมบัติพัสถาน สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้พวกเราไปผุดไปเกิดไม่ได้ พระคุณเจ้าได้โปรดให้พวกเราได้หลุดพ้นไปทีเถิดเจ้าข้า และขออโหสิกรรมให้พวกเราด้วย ที่ได้พูดจาล่วงเกินคุกคามพระคุณเจ้าไปเมื่อครู่นี้ ไม่เป็นไรหรอกเราอโหสิให้ พวกท่านจงรับพรบุญกุศลจากเรา จงตั้งใจรับผลบุญที่เราจะแผ่ให้ท่านไปในบัดนี้ ท่านจงไปเลือกภพที่ดีไปเกิดเอาเถอะ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงสุขกายสุขใจเถิด ขอท่านทั้งหลาย จงหลุดพ้นไปณบัดนี้เถิด สาธุสาธุ เสียงสรรเสริญดังไปพร้อมๆกันและบัดนั้น ในจิตของหลวงพ่อคูณ ก็ได้เห็นกลุ่มควัน ลอยคลุ้งตลบม้วนตัวสู่เบื้องบน นั่นแสดงว่าวิญญาณของภูตพวกนั้น ได้หลุดพ้นบ่วงกรรมไปผุดไปเกิดในวาระนั้นนั่นเอง และหลังจากคืนนั้นบนภูควาย ก็ไม่ปรากฏว่ามีวิญญาณที่ดุร้ายมาให้ผ่านพบอีกต่อไป พอถึงรุ่งอรุณวันใหม่ ท่านก็ออกโปรดสัตว์ อันเป็นกิจของพระสงฆ์ที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำ แม้ว่าจะออกธุดงค์ในป่าหาผู้คนไม่ได้ก็ตาม การออกบิณฑบาตของพระธุดงค์ ไม่ได้หวังว่า ใครจะใส่บาตรหรือไม่ แต่ต้องทำ เพราะพระธุดงค์ท่านถือเรื่องการออกบิณฑบาตเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเหมือนกัน